ขึ้นแล้ว เสี่ยวมาก ขึ้นตรง <laughs> ตอนขึ้นเหมือนอะไรเลยมันจะขึ้นไม่ไหว เพื่อนๆขึ้นชันมากครับชันจริงๆครับเพื่อนๆนี่ครับขึ้นแล้วครับเพื่อนๆเราต้องเร่ง ตามเสียงรถยนต์นะครับต้องช่วยรถด้วยฮะ <laughs> รถขึ้นไม่ไหวอะ รถขึ้นไม่ไหวครับเพื่อนๆ แต่เขาก็จะมีจุดช่วงต่ำแล้วช่วงขึ้นครับอย่างเงี้ยครับ ครับนู่นครับถนนครับเพื่อนๆถนนครับ สูงมากครับเพื่อนๆแบบกั้นหายใจเลยครับ ได้ยินเสียงไหมครับ สูงมากครับสูงมาก โอ้โหแล้วหักด้วยหักศอกด้วย เออนู่นครับเพื่อนๆด้านล่าง เร่งแทนรถครับเพื่อนๆเอาปึ๊บ ไปอีก ไปอีก กั้นใจครับเพื่อนๆกั้นใจ อีกที ถึงแน่ ถึงแล้วครับ ก็ใช้เวลาประมาณ2 นาทีนะครับเพื่อนๆขึ้นเขามาใช้เวลา2 นาที